ผักน้ำมันหอยที่จะวางข้างๆก่อน <laughs> เราถึงจะผัดข้าวไม่ถ้าไม่เราผัดข้าวกระทะเราจะไหม้เราต้องล้างกระทะเราต้องผัดอันนี้ก่อน ไม่ใส่
ทำไมมันไม่ใส่ครั้งเดียวให้มันทำไมเราไม่ใส่ครั้งเดียวให้มันหมด
ถ้าเราใส่ครั้งเดียวมันจะเป็นเหมือนข้าวผัดที่ใส่คือใส่กะปิลงไป
ใส่กะปิ
เห็นไหมว่าข้าวคลุกกะปิมันจะวาง
เอาเหรอ อ๋อ
เครื่องเคียงมาข้างๆเห็นไหมมีความรู้มีความรู้
อ๋ออ๋อ อ๋อ เพราะแสดงว่าเราต้องทอดอันนี้ก่อนใช่ไหม
นะไม่ใช่ทอดไข่ก่อนเต็มแรกอะ
อันนี้ อ๋อเราไม่ทอดหมูทอดอะไรก่อนเหรอแล้วมันจะสุกแล้วต้องใส่
หรือว่าเราจะใส่ไข่พร้อมกันไม่ ใส่ไข่พร้อมข้าวไหม
ไม่มันจะ
เละ
อมข้าวไปด้วย
เอาเราก็ทำไข่ให้มันสุกก่อนสิ
ก็ต้องใส่ไข่ให้มันสุกก่อน
ก็ใส่ให้มันสุกก่อนแล้วค่อยเทข้าว
แต่มันต้องทอดหมูก่อนหมูสุกแล้วค่อยลงไข่
ความเข้าใจฉันไม่เคยไม่เข้าใจเลย
อ่ะเอาเอา
มึงอย่าเป็นแบบข้าวผัดวันนั้นอีกแล้วกันกูขอร้อง
เอา
ไอซี่คอยดูคอยดูดู step
คอยดู
โอเค
นี่คือเมียที่กูคุกเก็บไว้มานาน ตะหลิวต้องใช้ตะหลิวใช่ไหม
ได้ ดูเป็นการเริ่มแล้ว
อะไรก่อนวะ
เราดูตอนสุดท้ายได้ไหมมันจะเป็นยังไง
ทอดเจียว
เพราะว่าเจียวอันนี้ก่อน
เจียวนั้น